สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆผู้ทุกคน มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว ลาวพัฒนานะครับ ช่อง vip tammada ก็ จะมา อย่างละ <laughs> เว้าบ่ออก รับปากแล้วเด้ว่า <laughs> สิเว้าอีสาน ถ้ามันเลขมันเข้าอ่ะ <laughs> แล้วรอบที่แล้วมันก็เข้าอยู่เด้ เข้าชุดวินน่ะ <laughs> มันสิบ่มีคนถือก็ถือว่าเข้าเด้อก็สิได้เว้าลาวอยู่เด้อ <laughs> ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันพุธเนาะครับเนาะวันพุธสีเขียวสีเขียวเนาะ ลาวพัฒนาก็สิมา บริการให้ท่านเบิ่ง ทุกๆวันพุธ มื้อนี้ก็วันพุธที่21นะครับสีเขียวสีเขียววันพุธที่21นะครับ สำหรับลาวพัฒนานี่ก็จะมีวันพุธวันจันทร์วันศุกร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ช่อง vip tammada ก็สิมาพบทุกๆท่านทุกๆวันตามที่ว่านี่แหละนะครับ ออกเวลา สองทุ่มครึ่ง เด้อ สองทุ่มยี่สิบห้า นี่แหละ งวดนี้เอาใหม่เนาะครับเนาะงวดที่แล้วมันไปชุดวินพุ่นน่ะ ไปชุดวินไปออก98ติฮะเข้าบ่98ชุดวินน่ะ เข้าบ่69ให้1 2 3 6 7กับ9โอ้มันเข้าคนละตัวแต่ว่าก็ยังเว้าลาวได้อยู่เนาะ <laughs> ขออนุญาตเนาะ <laughs> ถือว่าเข้าตัวหนึ่งกันแล้วกัน <laughs> ขอขอบพระคุณหลายๆครับ แล้วก็ขออภัยนำด้วยครับเด้อมื้อนี้ก็ที่มา ใส่ท่านรับใส่อีกตามเคยได้แหละตามนี้นะครับมื้อนี้ที่บ่เว้าหลายดอก <laughs> เพราะว่าย้านพ่อแม่พี่น้องรำคาญครับ บัดยามคันแม่นมันเข้า3ตัว4ตัวนี่ จะค่อยเว้าหลายเนาะจะค่อยเว้าหลายเนาะค่อยเว้าถึงลาวถึงหยังเลยประมาณนี้เว้าหลายๆเลยโดนๆเลยนะครับมันเข้า4ตัว5ตัวเข้า6ตัวนี่แฮ่งสิเว้าเบิดมื้อแหม <laughs> ครับ ก็ตามนี้เนาะครับเนาะเฮาก็มาเริ่มเว้ากันไปม่วนกันไปผู้ใดบ่ม่วนก็ม่วนเอาเด้อ <laughs> บ่ม่วนก็ม่วนเอา เบิ่งเลขไปนำกันแล้วกันแล้วเว้าไปนำเนาะครับเอาจั่งซั้นเนาะครับเนาะประมาณนี้นะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีละคิดว่าสิมาอยู่มีความมั่นใจอยู่ มั่นใจอยู่แต่ว่ารอบที่แล้วคักแน่พุ่นเนาะให้1 2 3เพราะรอบที่แล้วมันมา มันมาเลขสูงเบิดเลยไหม6 7 8 9 0ไหมมาเบิดเลย ฟังทั้ง1 2 3 4บ่มาจักตัว ฮู้แล้วบัดนี้ฮู้ มันเลขมันสิมาตั้งแต่อันดับแรกที่เขาคัดมาเห็นบ่ ที่เขากดแล้วให้มันมารอบแรกเลยนะ มากระบะละอันละเลขละเลขละเลขนะนั่นแหละช่วงนั่นแหละเป็นช่วงที่ว่า สำคัญนะ เลขใดที่มาแน่มาแน่เนี่ยก็จะอยู่ช่วงนั่นแหละช่วงที่เขาจกที่แรกวันเถอะเนาะก็สิมาช่วงนั้นแหละมาแล้วบัดนี้มันก็สิมาเรียงลำดับเอาว่าเลขใดควรที่อยู่หลักใดเลขใดควรที่อยู่หลักใดอันนี้ มันเป็นวิธีการ เฮ็ดได้ อยู่ เฮ็ดได้อยู่บังคับให้มันมาได้อยู่วันเถอะพูดง่ายๆมีอย่างที่บังคับบ่ได้แน่ล่ะ เพราะว่าคนที่เขาผลิตเครื่องมือการออกเลขออกอย่างนี้เขาก็ยังเว้าอยู่ว่า ทำได้เขายังว่าอยู่ ถ้าจะทำประมาณนี้ นั่นแหละแต่ว่าเขาก็บ่ได้มองในแง่ลบดอก แล้วแต่เขาสิออกจั่งใดเถาะเนาะ โชคเฮาดวงเฮามันบ่ทันได้ถึงเวลาเองประมาณนี้นะครับโอ้ยเว้าไปโดนอีกแล้วอ้าวอีพ่ออีแม่ขออภัย มาเบิ่งซะบัดนี้ วันที่21เด้อวันที่21สิงหาคม2567นะครับ3 4 5เด้องวดนี้เด้อขอเน้นที่3กับ4เนาะครับเนาะ เอา7 8 9 0ไว้หลัก10คือเก่าเด้อ สังเกตเบิ่งครับมันเลขคี่นี่ออกหน้านี่เลขคู่อยู่กลางนี่ให้เอาพวกซุมมันนี่ออกหน้าเป็นเลข หลัก10วันเถอะพูดง่ายๆ อาจารย์สังเกตแล้วมื้อนี้ก็เข้าหลายรอบอยู่หลายหวยอยู่วันเถอะมันมาหลัก10ตามที่อาจารย์ว่าอยู่ประมาณนี้ ครับ เอามาว่าบัดนี้มาเบิ่งหั่นเสียเวลาไปอยู่7 7 3 7 4เนาะ7 3 7 4 8 3 8 4 9 3 9 4 0 3 0 4เป็น3เป็น4เท่านี้ล่ะบัดนี้เอามาเบิ่งเอาบัดนี้ ให้มันอยู่ห่างๆกันแน่ มันสิจุ่มกันคือจังบักเห็บหมาบักเห็บไก่หมัดไก่ จุ่มกันอยู่ อ้าวบาทนี่เฮามาเบิ่ง7กับ8เนาะ7กับ8นี่7กับ8อยู่นี่7กับ8ที่นี่ บาทนี้เฮามาเน้นระหว่าง3กับ4สิเอาอันใดบาดนี้ ระหว่าง3กับ4จดไปเด้อครับจดไปก่อนเด้อ จดไปก่อนเดี๋ยวสิมานะกัน ขอเน้นที่3เด้อ ขอเน้นที่3เด้อเลขที่เด้อ เลขที่เน้นที่3เด้อครับเด้อ3 สิเบิ้ลบ่วะติ รอบที่แล้วก็ว่าเบิ้ลมันบ่เบิ้ลเลย มันมาเลขเลี้ยงกันเลยรอบที่แล้ว3ขอเน้นที่3เนาะที่3นะครับนี่3ยังบัดนี้ที่ขีดมา ญาติมัน37 38อยู่เด้อ37 38ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว เนี่ยอันนี้สีเด่นเด้อ37 38เด้อ ที่เหลือซึ่งมันนี่ก็เป็นตัวรองก็แล้วกันเนาะ เนาะอีกแล้ว เอาเน้นที่37 38เด้อครับเด้อ เฮ็ดจังไดจะค่อยสิเน้นว่าเน้นเอาวงกลมอีกรอบก็แล้วกันเนาะ เอา คือบ่วงล่ะ เนี่ยนะ37 38เด้อ อันนี้เด่นสุดนะครับเด้อ บัดนี้ ตัว นั่นก็ วิ่งลูดเนี่ย วิ่งกับลูดเนี่ยก็ขอเป็นอันนี้นะครับเป็น3นะครับตามนี้นะครับไผมักวินก็เอาวินไปใส่ ไผมักอันนี้ไผมักเจาะก็เอาเจาะไปใส่ แต่ว่าเจาะอาจารย์บ่ค่อยแม่นเด้อบอกไว้ก่อน มันสิไปออกทางที่อาจารย์บ่ได้ลงในนี่ ประมาณนี้นะครับ3เด่นเนาะ3เด่นไผมัก4กับ5ก็เอาไปนะครับเนาะ ไปด้วยเด้อบ่มีไผว่าหยังดอก3กับ4เดี๋ยวเบิ่งอีกรอบก่อน พิจารณาอีกรอบก่อน9ก็มักคือกันเอา9อีกตัวหนึ่ง เนี่ย9เด้อตามนี้เด้อครับเด้อ73 83 93สีเด่นก็มูอยู่นอกนั้นก็เป็นตัวรองถ้ามันไผสับสน หลายปวดหัวเครียดให้พักก่อน จะค่อย ถ้าแม่นรูดก็สิหลายตัวคือเก่าเนาะประมาณนี้ เข้าใจอยู่รูดมันก็หลายตัวอยู่ อ่ะตามนี้ล่ะขอบพระคุณหลายๆครับ9 นาทีกว่า เป็นว่าซ้ำนี่ล่ะลาวพัฒนา วันหน้าหนูก็ขอให้ได้เว้าลาวอีกเนาะ <laughs> มีความรู้สึกว่ามีความสุขอยู่ <laughs> ได้เว้าลาว <laughs> ออกคลิป <laughs> ครับครับขอขอบพระคุณหลายๆขอให้ทุกท่านโชคดีดวงเฮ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 ง เงินทองไหลมาเทมาเด้อครับเด้อ กองเอเล่เลิศประมาณนี้เอาพั่วมาตักเอาตักเอาเลยเด้อ <laughs> สวัสดีครับ